สวัสดีครับ ผมทีมเทวธรรมนะครับ วันนี้มานำเสนอเหรียญมงคลลาภเนื้อเงินหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ จังหวัดอยุธยา พ.ศ. 2536 วัตถุมงคลรุ่นนี้ออกเนื่องในวาระจัดหาทุนในงานฌาปนกิจของหลวงพ่ออั้น ลักษณะเป็นเหรียญรูปทรงเสมา ตรงกลางเป็นรูปหลวงพ่อกลั่นนั่งเต็มองค์ ตรงนี้จะต่อโค้ดนะครับ ด้านหลังข้างบนจะเป็นชื่อรุ่นมงคลลาภ และตรงกลางจะเป็นยันต์ครูของวัดพระญาติ ณ ทรหด จำนวนการจัดสร้างเนื้อทองคำสร้าง 80-90 เหรียญ เนื้อเงินสร้าง 1,000 เหรียญ เนื้อทองแดงสร้าง 100,000 เหรียญ เหรียญนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่หลักพัน เป็นหนึ่งใน 1,000 เหรียญ สภาพสวยเดิมเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้ หน้าตาพระสวยผิวสวย มาพร้อมกล่องเดิมจากวัด เก็บเหรียญนี้เหรียญเดียวคุ้มค่ามากๆครับ ท่านใดสนใจอยากเช่า หรือมีแล้วอยากปล่อยให้เช่า สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ